วันนี้เวลา 8 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2565 ณ ท่าวาสุกรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในการนี้ประธานองคมนตรีปล่อยโคจำนวน1คู่ปล่อยนกปรอดหัวโขนจำนวน45ตัวและปล่อยปลาจำนวน1ล้านตัวซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาเทโพและปลากระโห้ลงในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ตามธรรมชาติต่อไป ทั้งนี้โคจำนวน1คู่พระราชทานแก่ครอบครัวนางสาวบุญมีศรีบางเกษตรกรอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นำไปเลี้ยงเพื่อเพิ่มผลผลิตตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ